เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Nissan Tiida ครับ Tiida ปี 2006 ราคาหลักหมื่นเท่านั้นเองตัวท็อปสุดด้วยนะครับ ปี 2006 ครับดีผ่อนได้ด้วยสำหรับท่านที่ไม่ต้องการใช้เงินก้อนก็ผ่อนกันเบาๆครับ 2,000 นิดๆเท่านั้นเอง ผ่อนเหมือนผ่อนมอไซค์ไม่เช็คเครดิตครับติดแบล็คลิสต์ก็ออกได้ และยังฟรีดาวน์ด้วยนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ด้วย เครื่องเกียร์ดีสีสวยผ่อนสบายๆครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีไม้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย รถเดิมๆไม่มีชนหนักไม่เคยแก๊ส ภายในยังสวยครับ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส เครื่องเกียร์ดีภาษีไม่ขาดพร้อมใช้งานกันได้เลย เล่มเอกสารชุดโอนครบ ราคาเงินสดอยู่ที่ 83,000 บาทเท่านั้นเอง Nissan Tiida ครับ 1.8 ตัวท็อปสุดนะครับ ปี 06 เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถ นัดทดลองขับสายตรงเข้าไปได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจติดต่อโดยตรงได้เลยครับ นะครับ สวยๆเลยทีเดียว หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักภายในสมบูรณ์ ปี 2006 ครับ ปียังไม่เก่ามากนะครับ ก็ยัง ถือว่าปียังใหม่ครับสำหรับราคานี้ ผ่อน 2,000 กว่าบาท สนใจสายตรงเข้าไปได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ